ากนะครับ
เพลงนี้บอกว่ามีภาษา พม่า มีภาษาพม่าในเพลงด้วยนะคะ ซึ่ง คนพม่าอาข่าทางโน้นกับคนไทยอาข่าที่นี่ก็เป็นพี่น้องกัน ในเนื้อเพลงก็จะบอกว่าถึงแม้ว่าอาข่าจะอยู่ที่ไหน เราก็รวมตัวเป็นหนึ่งเดียว นั่นก็คืออาข่าชาติพันธุ์อาข่านั่นเองนะคะ
ครับโอกาสนี้นะครับขอเชิญตัวแทน นักแสดงนะครับรับรางวัลนะครับโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกณัชชากันทดลนะครับนายกอบต.โป่งผาได้ให้เกียรติมอบรางวัลกับชุดการแสดงชุดนี้ด้วยนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ต่อไปนะคะจะเป็นการแสดงของ วัฒนธรรมเกี่ยวกับวิถีดั้งเดิม
นี่คือการโล้ชิงช้า
ตำข้าวคลุกดิ่งฝ้ายแล้วก็ปักผ้านะคะ ก็ขอให้ ตัวแทนหรือว่ากลุ่มการแสดงเตรียมความพร้อมไว้ด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าวันนี้มีอาหารชนเผ่าที่เรามาเสิร์ฟให้มีหลากหลายเมนูมากเลยนะคะ
ประกอบไปด้วยเมนูอะไรบ้างครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ โอเค ทดสอบไมค์ก่อนนะคะ ไมค์ดับดับหายหาย ก็มีน้ำพริกอาข่านะคะ แล้วก็มีปลาหมกสมุนไพรอาข่านะคะ ก็ไก่ดำผาหมี ซึ่งไก่เนี่ยเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ เวลา ป่วยไม่มีแรงก็ต้มไก่ดำกินจะมีแรงขึ้นมาทันทีนะคะ แล้วก็จะมีตำมันอลูนะคะ แล้วก็ขอแช่ปาก ขอแช่ปากก็คือผักบุ้งเปรี้ยวนะคะ จะมีรสชาติแบบ มีความหอมนวลนวลมันจะมีความเอกลักษณ์ของเขานะคะ
ครับ
แล้วก็มียำผักสมุนไพรอาข่านะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ก็คือลาบหมู
ครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยคือเป็นอาหารที่เรา ทานเป็นประจำแล้วเป็นต้นตำรับของที่นี่แล้วเป็นเมนูที่ขายดีมาก
อืม
ซึ่งสนับสนุนด้วย โอโซน
ส่วน
ร้านโอโซนดอยผาหมีนะคะ ที่ทำอาหารชนเผ่าอาข่าอยู่แล้วนะคะ ในการจัดงานโล้ชิงช้าในครั้งนี้นะคะ ก็มี ร้านค้าต่างๆ ที่ให้การสนับสนุนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวกล่องนะคะ ก็อย่างสวนคุณครูก็บริจาคข้าวกล่องมา20แล้วก็มีเงินสนับสนุน 5,000 บาทด้วยนะคะ
ครับ โอ้
แล้วก็มีร้านกาแฟดอยผาหมีบริจาคของอาหารด้วย
ครับ
แล้วก็ข้าวกล่องด้วยนะคะ ม่านฟ้า คือว่าทุกหน่วยงานทุกองค์กรทุกร้านค้าที่อยู่ที่นี่เขาให้การสนับสนุนอย่างดีนะคะ
ถือว่าร่วมแรงร่วมใจเพื่อให้งานนี้ประสบความสำเร็จและจบอย่างงดงามที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการแสดงของ